ที่ศาลอาญารัชดานะครับ ได้มีการนัดอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวชลธิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกดสสปทุมธานีพรรคประชาชนนะครับความผิดตามมาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์จากการโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องราษฎรสารเป็นจดหมายส่งข้อความถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีถ้อยความที่จาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันนะครับ หลังจากที่ ศาลมีคำตัดสินนะครับศาลมีคำตัดสินตอนนี้ศาลยังไม่มีคำสั่งให้ประกันตัว นะครับ ศาลยังไม่มีคำสั่งให้ประกันตัวสสลูกเกด นะศาล นะครับศาลชั้นต้นได้ส่งให้ศาลอุทธรณ์นะครับเพื่อเป็นผู้ชี้ขาดว่าจะอนุญาตให้มีการประกันตัวสสลูกเกดหรือไม่ ถ้าเกิดนะฮะไม่อนุญาตให้มีการประกันตัว และเกิดคืนนี้ต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนะครับ เพียงแค่คืนเดียวนะฮะเข้าเรือนจำ นะครับท่านสสจะ ขาดคุณสมบัติของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันที
ค่ะ
หลุดจากสสเลยนะฮะ เป็นสสเขตด้วยนะครับ ต้องเลือกตั้งใหม่นะฮะไม่ได้มีการเลื่อนถ้าท่านไม่ได้ประกันตัวภายในวันนี้ ท่านไม่ได้ประกันตัวภายในวันนี้ต้องติดตามนะครับลุ้นกันเลยนะฮะว่าสสลูกเกดศาลท่านจะประกันตัวหรือไม่
ค่ะ
จำคุก4 ปีผิด 112 ไม่รอลงอาญานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างนะครับการดำเนินการประกันตัวกับศาลอุทธรณ์นะฮะ
รอประกันตัวรอศาลอุทธรณ์ ค่ะ
คืบหน้าล่าสุดแจ้งท่านผู้ชม
คล้ายกัน
คุ้นๆเหมือนกันนะครับ
คุณนิธิยานะคะว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ป้ายแดงจากครม.ของคุณอนุทินซึ่งตามโผก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าโควต้าตรงนี้มาจากที่4
ครับ
สสพรรคประชาธิปัตย์โหวตส่วนมติพรรคแต่ด้วยพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล ครั้งนี้ยังทำงานฝ่ายค้านอยู่จึงไม่สามารถจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีให้แก่1ใน4 สสที่โหวตให้กับคุณอนุทินได้
ครับ
เลยต้องใช้บริการคนนอกแต่คือลูกสาวของคุณนิพนธ์บุญญามณี
ซึ่งคุณนิพนธ์เนี่ยเป็นคนที่เข้ามาเจรจาพูดคุยตั้งแต่ช่วงที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย
ค่ะ
นะครับคุณนิพนธ์ก็เข้ามาปรากฏกายอยู่ในพรรคภูมิใจไทยนะครับพูดคุยกับคุณสุชาตินะครับแล้วก็คุณสันติพร้อมพัฒน์พลังประชารัฐแล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
ที่สุดนี้นะฮะทางกลุ่มนี้เขาเสนอชื่อคุณนิธิยาบุญญามณีนะครับซึ่งประวัตินี้ไม่ธรรมดาจริงอย่างที่ผมบอกนะฮะ
บุญญามณี
โอ้โหเป็นลูกสาวคนโตนะฮะลูกสาวคนโตครอบครัวนี้มีพี่น้อง3คนนี่เป็นลูกสาวคนโตแล้วก็มีคุณสรรเพชรสสนะสงขลาป้ายแดงสสสมัยแรกแล้วก็ถัดมาก็มีน้องชายอีกคนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ สงขลาค่ะ อืม
ซึ่งคุณนิธิยาเนี่ยนะครับการศึกษานะ มัธยมต้นที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลานะครับ มัธยมปลายเรียนที่นิวซีแลนด์นะปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับทุนนะฮะตลอดการศึกษาเลย
อืม โอ้
นะครับ แล้วก็ปริญญาโทนะฮะจากสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจสศิลป์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็ปริญญาโทนะครับ
การทำงาน
แล้วก็ทำงานนะฮะที่บริษัทเอกชนนักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis นะครับเครือเจริญโภคภัณฑ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลฟู้ดจำกัดแล้วก็กรรมการบริหารบริษัทสมิลาโคสโตเรจจำกัดนะครับก็ทำงานเอกชนแต่ว่าการศึกษาก็นะได้ทั้งนานาชาติถ้าไปช่วยพาณิชย์เจรจาการค้าต่างประเทศนี้ก็จะเหมาะเหม็ง <laughs> รอดูนะครับ
ใช่ยิ่งช่วงปลายปีนี้สำคัญด้วยนะอีกท่านหนึ่งศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะอดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มารับตำแหน่งรองนายกด้านกฎหมายอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าท่านก็มีองค์ความรู้เรื่องของกฎหมายเป็นอย่างดีนะแล้วก็หลายคนก็เลยคาดการณ์ว่าเอ๊ะมานั่งตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก่อนหน้านี้มีการบอกใบ้ว่าอาจจะเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อยู่
3 ชายศพลตำรวจโทก็เลยปรากฏ2นายตำรวจก็คือพลตำรวจโทชาญชัยพงษ์พิชิตแล้วก็พลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยพอผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสอบถามทั้งสองท่านเลยนะอย่างท่านแรกเนี่ยพลตำรวจโทรุทธพลก็บอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยยังไม่มีการทาบทามเลยยังไม่รู้ด้วยซ้ำอีกท่านหนึ่งคือพลตำรวจโทชาญชัยท่านก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปให้ข่าวยังไม่มีอะไรยังไม่มีการติดต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นณตอนนี้
ตามรายชื่อโผครม.ที่เรารายงานมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับถ้าไปดู
ค่ะ
ถือว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีป้ายแดงตามโผแล้วกันนะว่าที่รัฐมนตรีป้ายแดงตามโผนะครับ อย่างภูมิใจไทยเนี่ยนะก็มีคุณชัยชนกชิดชอบซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีดีนะครับแล้วก็ถัดมาทีมงานไปแอด10ครับ ถัดมาก็เป็น คุณพลดอนปริศนานันทกุลอันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ แล้วก็คนนอกอีก6ตำแหน่งท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วอันนี้คาดจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณเอกนิตินิติทันประภาสนะครับคาดจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณวรพักษ์ธัญญาวงศ์คาดจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังคุณอรรถพลเลิศพิบูลนะครับคาดจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นะครับแล้วก็ พลเอกณัฐอินเจริญคาดจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณคาดจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับมือกฎหมายของรัฐบาลไปดูในฝั่งของพรรคกล้าธรรมนะครับรัฐมนตรีป้ายแดงนะครับตามโผนะฮะคาดนะครับ คุณไผ่ลิกคาดจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับคุณสัมพันธ์มายุโซะคาดจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับอันนี้ป้ายแดงนะฮะ
ค่ะ
ส่วนในโควต้ากลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับผู้ที่คาดว่าเป็นรัฐมนตรียังไม่นิ่งนะฮะว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือจะเป็นช่วยมหาดไทยนะครับจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศนะครับอันนี้เป็นกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับอันนี้ก็คาดการณ์ ส่วนกลุ่มของคุณศักดาและก็กลุ่มของ4สสปชปนะครับก็จะมีคุณศักดาวิเชียรศิลป์ถ้าได้เป็นก็รัฐมนตรีป้ายแดงยังไม่ระบุกระทรวงแล้วก็คุณนิตยาบุญญามณีนะครับคาดจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะนี่ก็มัดรวมมาให้ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวรอวันนี้ให้เขาเคาะเสด็จน้ำให้
อืม ค่ะ
100%
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ส่งชื่อตรวจคุณสมบัติ ถ้าใครไม่มีประวัติด่างพร้อยไม่มีอะไรต้องเอ๊ะนะฮะเยอะมากเนี่ยก็ นะครับก็สามารถที่จะเลขาครม.นำขึ้นทูลเกล้าได้แต่ถ้าหลายคนที่อาจจะมีเอ๊ะอยู่บางพรรคอะไรแบบนี้
ค่ะ ใช่ๆอันนี้ต้องเช็คให้ดีนะ
ตีกลับไหม ต้องเช็คให้ดีหรือเปล่าบทเรียนคุณพิชิตชื่นบานกับคุณเศรษฐาทวีสิน
ค่ะใช่
อันนั้นก็เป็น case study ให้ได้เห็นนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องเก่าเลยมองย้อนหลังไปไม่เกิน2ปีเนี่ยมันสัมผัสจับต้องได้
อืม
นะฮะหมดสิทธิ์อนาคตทางการเมืองเลยนะฮะอันนี้ฝากย้ำก็ต้องดูดีๆนะฮะต้องดูดีๆ
ใช่คือ หลายคนบอกอยากที่จะให้มีการตรวจสอบในเรื่องของคุณสมบัติจริยธรรมให้ดีนะคะแล้วก็คุณภราดรล่าสุดให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะพี่หนุ่มคุณผู้ชม
ครับ ครับว่า
ว่าซองน้ำตาลเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ประวัตินะยังไม่ได้มีการส่งให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีในการตรวจสอบนะคะแต่บอกว่า เรื่องของการดำรงตำแหน่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอทางกรรมการบริหารพรรคว่าอย่างไรก็จะว่าตามนั้นคราวนี้ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามต่อเลยว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีการจัดทำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหรือยังตามกรอบ120 วันเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้กำลังมีหลายโครงการที่เข้าสู่โต๊ะหารือโต๊ะเจรจากันรวมไปถึงผู้ประกอบการชายแดน7จังหวัดแล้วก็นโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์ที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองคุณภราดรยอมรับว่าไม่สามารถผลักดันได้ทัน
อืม
เนื่องจากว่าต้องมีกฎหมายควบคุมในการจำหน่ายกัญชา
อืม
ส่วนโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยมันยังค้างอยู่ในสภา
อื
นั้นก็ชัดเจนนะตอนนี้ที่เห็นชัดๆคือกรอบ
ม
4 เดือนเรื่องของการผลักดันกัญชามันยังเป็นช่องโหว่อยู่น่าจะไม่ทัน
ครับ อะไร อะไรไม่จำเป็นนะฮะที่เป็นนโยบายสมัยหาเสียงมาก็เอาไว้ก่อน
ใช่
ท่านอยากฟังเสียงประชาชนไหมฮะ อยากฟังเสียงประชาชนเดี๋ยวเราประมวลให้ได้ดูนะทีมงานไป1-24นิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็วันนี้มีประชาชนจากเหนือใต้ออกตกนะครับที่ทีมข่าว Top News เราไปเก็บเสียงมา อยากจะฝากอะไรถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่บ้างนะครับ ลองฟังดูนะฮะเชิญครับ
ก็อยากจะฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับคนล่าสุดเนี่ยก็อยากให้ช่วยดูเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ อยากให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ปากท้องของประชาชนนะครับอยากให้กระตุ้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับ โครงการคนละครึ่งเนี่ย ก็ดีนะครับเพราะมันเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็เงินมันจะหมุนเวียนได้ดีเลยนะครับก็อยากให้ฝากเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโครงการเรื่องของ ค่ารถไฟฟ้านะครับที่ว่า20 บาทตลอดสายก็อยากให้คงทำให้จบเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ
ก็ถ้าได้รับตำแหน่งนายกแล้วก็อยากให้แก้ปัญหาชายแดนก่อนเลย เรื่องชายแดนเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้ว ผู้รักษาการคนเก่าเขาก็ ดูเหมือนเขาไม่ออก action นะ อยากจะให้นายกคนใหม่เขา ทำอะไรให้มันชัดเจนนะครับว่าจะกั้นรั้วไหมหรือจะยังไง ส่วนเรื่องในนโยบายก็ มีอะไรก็ทำไปในระยะหว่าง4 เดือน ถ้าที่สัญญากับทางพรรค ประชาชนไว้นะก็อยากให้ทำตามระยะเวลา หลักๆก็จะมีในเรื่องของชายแดนแล้วก็
ครับนี่คือส่วนกลางนะฮะนี่คือส่วนกลางของเสียง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ